สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับช่องคุณยายเล่าเรื่องวันนี้นำภาพสดชื่นแจ่มใสของเช้าวันที่อากาศดีๆมาฝาก นี้ก็เป็นทุ่งนา เป็นนาข้างบ้านของยายเล่าเรื่องเองนะคะ ข้าวกำลังเขียว แล้วก็เหมือนว่ากำลังจะออกรวงด้วย ข้าวถ้ามันเป็นลักษณะนี้ก็หมายถึงข้าวที่มันปนมา จริงๆแล้วในนาข้าวตอนนี้เป็นข้าวพันธุ์มะลิ 105 ได้พันธุ์มานะคะ จากพี่ที่รู้จักแล้วก็รักกันนะคะ เขาเอาพันธุ์มาให้ แต่ว่าก็เหมือนว่าจะมีข้าวอื่นปนๆมาด้วย ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วทุกคน สำหรับวันนี้ก็จะให้ดู นี่ต้นไม้หนีตาย <laughs> กำลังดูแลประคบประหงมเป็นอย่างดีเลยค่ะทุกคน เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านๆมาก็คือปล่อยปละละเลยเขามากเลยสำหรับต้นไม้พวกนี้เนาะ แต่ตอนนี้กำลังดูแลเพื่อให้เข้าสู่สถานการณ์เดิม เดี๋ยวจะมีให้ดูบอนด้วยนะคะ บอนสีที่แต่ก่อนที่ช่องเคยทำเยอะๆ มีบางช่วงบางตอนที่ชีวิตก็ค่อนข้างที่จะสับสนวุ่นวายนิดนึง แล้วก็มีหลายคนที่ช่วยเข้ามาจัดการที่บ้าน เทกระถางทิ้งนี่นั่นโน่น แต่ว่าทุกคนเชื่อไหมว่าบอน หัวบอนที่หล่นลงไปในดิน ตอนแรกก็คิดว่าตายหมดแล้วเนาะ แต่ว่าเมื่อเช้านี้เดินมารอบบ้าน อ้าว ดีจังเลย เป็นต้นไม้ที่ทนมาก เนี่ยต้นไม้สวยๆเลยนะคะทุกคน กำลังรอวันที่จะขยายพันธุ์ออกไปอีก แต่ตอนนี้ก็คือให้เขาได้พักฟื้น ได้ฟื้นตัวของเขาก่อน ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ กำลังรอวันที่เขาจะแตกหน่อ แล้วก็สวยๆ ให้เจริญเติบโตมีความแข็งแรง แล้วก็เราจะขยายพันธุ์ต่อไปให้เยอะๆเหมือนเดิมนะคะ นี่เห็นไหม สวยมากเลยค่ะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวลงไปดูข้างล่าง มีอีกนะคะ นี่ ไม้ด่างที่สมัยก่อนเคยสร้างรายได้แบบอย่างดี ก็ยังพอมีอยู่ หลายอย่างหลายชนิดก็สุ่มๆกันไว้ก่อนเนาะ ต้นนี้ก็ด่างนะคะทุกคนนี่ ต้นนี้ด่างสวยมากเลย เดี๋ยวถ้ามันโตเดี๋ยวยายจะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ สวยมากเลยนะคะ เนี่ยเป็นไม้ด่างที่เก็บสะสมพันธุ์ไว้ อ้าว มาดูกันจ้า อ๋อ เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน นี่ไง นี่ก็เป็นต้นพันธุ์เหมือนกัน เนี่ยทุกคน ดู นี่ เห็นไหม หัวเขาหลุดลงไปในดิน ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายนะคะ เขาอยู่ตามธรรมชาติของเขา แล้วบอนพวกนี้ก็เติบโตขึ้นมา ยายกำลังคิดอยู่ว่าจะจับใส่กระถางดีไหม เพราะถ้าจับใส่กระถางก็สามารถเคลื่อนย้ายแล้วก็จัดการง่ายขึ้น แต่ว่าบางทีก็คิดว่าถ้าอยู่ในดินแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน เพราะเขาเติบโตขึ้นมามันก็สวยเนาะ เป็นลักษณะของการจัดสวนไปในตัวเนาะทุกคน อ้าว สำหรับวันนี้ก็ให้ดูสวนคร่าวๆก่อนนะคะทุกคน ส่วนจะขยายพันธุ์จะชวนทุกคนมาขยายพันธุ์กันต่อไป ให้ดูภาพนาข้าวมะลิ 105 สวยๆที่ยายมีเนาะ แล้วก็อย่าลืมเด้อทุกคน ถ้าเกี่ยวข้าวเมื่อไหร่จะชวนทุกคนมาช่วยเกี่ยวข้าวเด้อ มาลุงแขกเกี่ยวข้าวสนุกสนานกันนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ และก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูช่องยายเล่าเรื่องรักการปลูก อย่าลืมติดตามกันไปยาวๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ